เพิ่มเติมฟังก์ชันตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไปที่การตั้งค่าแล้วก็ตกลงขึ้นมานะครับ ก็ เลื่อนลงมาที่ตั้งค่าระบบ ตอนนี้จะแนะนำการ ใช้ นะฮะบลูทูธก็คือตัวปล่อยเสียงจากตัวทีวีเครื่องนี้ไปเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธภายนอกนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ แต่ก็ต้องแนะนำคุณลูกค้านะครับ แล้วก็ท่านผู้ใช้ด้วยว่า อ่ามันจะไม่ได้ support กับบลูทูธลำโพงบลูทูธทุกรุ่นนะครับ ก็เลือกใช้รุ่นที่มันสามารถ support กันก็แล้วกันนะครับ ตัวไหน support ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้เนาะนะครับ ก็กดตกลงครับ จากนั้นเขาก็จะขึ้นมาครับ เราก็เปิดสถานะบลูทูธ ตัว ทีวีเขาก็จะทำการ run นะครับ ก็คือ อหาตัว บลูทูธนะครับที่จะมาเชื่อมต่อ นะครับนะฮะถ้าเจอเราก็กดแล้วก็คลิกเชื่อมต่อนะฮะก็สามารถใช้ได้ปกติครับนะฮะเอาแค่นี้นะฮะสวัสดีครับ